หนักแรงข้ามวันข้ามคืน เก็บเสื้อผ้าเร็ว ลมจะหอบปลิวตก ถึงอีสานแล้ว กลางตะวันออกรับมือต่อ ลมกระโชกแรง ก่อนอุณหภูมิลดอีก ห้า องศาพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น อังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่ที่จะมีลมกระโชกแรงเข้ามารวมถึงบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักตกแรงบริเวณภาคใต้ บริเวณพื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่แอดมินได้แจ้งเตือนเมื่อวานนี้ ว่าจะเริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน โดยจะเริ่มจากภาคอีสานก่อน ซึ่งนะครับในด้านของลมกระโชกแรงนี้ จะหอบเอาในด้านของเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ให้แผ่ลึกแผ่ถี่แผ่ต่อเนื่อง ในด้านของการแผ่ลึกแผ่ถี่แผ่ต่อเนื่อง ที่แผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคอีสานก่อน จึงทำให้อีสานมีอุณหภูมิลดลงมากกว่าภาคอื่นๆนะครับ ส่วนลมกระโชกแรงมากที่สุดอยู่ที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนภาคกลางก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่เช่นกันนะครับ ในด้านของลมกระโชกแรง หรือบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้ปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนแล้วนะครับในขณะนี้ทำให้ประเทศไทยทางตอนบน จะเริ่มมีอากาศเย็นถึงหนาว และลมกระโชกแรง จะเริ่มแล้วนะครับตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไป รีบอาบน้ำไว้เลยนะครับในวันนี้ จะทำให้อุณหภูมิลดลงอีกประมาณ สี่ถึงหก องศา บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางตอนแรกคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สี่ถึงห้า องศา และนะครับคาดการณ์ล่าสุดอุณหภูมิจะลดลงอีก สี่ถึงหก องศา ส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็น ระวังอันตรายจากอัคคีภัย ระวังลมกระโชกแรงที่เข้ามานะครับระวังต้นไม้ ป้ายโฆษณา รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับใครที่ตากเสื้อผ้าไว้ จะปลิวตกไปไกลหน่อยนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากลมแรงมากเลยนะครับ บ้านของแอดมินสัมผัสได้เลยนะครับว่าลมกระโชกแรงเข้ามา เวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับ เป็นต้นมาเรื่อยๆ ลมกระโชกแรงในรอบนี้ พอๆกับในช่วงกลางเดือนธันวาคมเลยนะครับ และในบางช่วงนะครับ รู้สึกว่าลมกระโชกแรงในระลอกนี้ แรงมากจริงๆนะครับพื้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษ พื้นที่ไหนลมกระโชกแรงกันเข้ามาบ้าง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรง ระวังคลื่นลมแรงนะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง ขอให้ระวังนะครับ คลื่นลมแรง โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สี่ เมตรนะครับ ขอให้ระวังในการเดินเรือ เรือเล็กงดเลยนะครับในช่วงนี้เพราะคลื่นลมจะแรงมากกว่าในทุกช่วงที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากมรสุมมีกำลังแรงมากในช่วงนี้ ในด้านของลมกระโชกแรงก็จะพัดเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นให้แผ่ลึกแผ่ถี่แผ่ต่อเนื่องรวมถึงพื้นที่ภาคเหนือนะครับจะทำให้อุณหภูมิลดลง สองถึงสาม องศาจะมีอากาศหนาวจะมีลมกระโชกแรงอุณหภูมิลดลงต่ำสุด สิบถึงสิบสี่ องศาสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบ องศาจากลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมกระโชกแรงต่อเนื่องบ่ายนี้นะครับแรงกว่าในช่วงเช้าอีกจนถึงในคืนนี้ข้ามคืนนะครับจนถึงในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นลมกระโชกแรงก็จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญจากบริเวณเส้นความอากาศสูงที่แผ่ถี่แผ่ลึกแผ่ต่อเนื่องก็จะลมกระโชกแรงลดลงแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นลมกระโชกแรงจะเข้ามาอีกครั้งนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมในช่วงเย็น ยี่สิบแปด มกราคม ยี่สิบเก้า มกราคม สามสิบ มกราคมจนถึงในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ลมกระโชกแรงในรอบนี้ จะกระโชกแรงบริเวณพื้นที่อีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้นะครับระลอกที่สองคร่าวๆว่าตั้งแต่ในช่วงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีฝนหลงฤดูเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบบ้างรอติดตามในระยะยาวนะครับเนื่องจากโมเดลยังอีกยาวไกลสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามานะครับแอดมินนำมาให้ฟังเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการประกอบอาชีพต่อไปนะครับขอให้ติดตามโมเดลอย่างใกล้ชิด ซึ่งภาคอีสานนะครับอากาศจะหนาวและจะมีลมกระโชกแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก สี่ถึงหก องศาต่ำสุด สิบถึงสิบสี่ องศาสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นลมกระโชกแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์ฝนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สอง เมตรนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรส่วนทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ดังนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งระวังฝนตกหนัก รวมถึงนะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ส่วนประเทศไทยทางตอนบนขอให้ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรระวังในด้านของลมกระโชกแรงที่จะพัดหอบเอาหลังคาปลิว ต้นไม้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงต้องระวัง ในด้านของลมหนาวที่แรงในช่วงนี้ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากต่างประเทศกันนะครับ ที่บริเวณพื้นที่เกาหลีใต้คลื่นความเย็นปกคลุมที่กรุงโซลเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดลบ สิบหกจุดสี่ องศาและอุณหภูมิที่รับรู้ได้ลดลงถึงลบ ยี่สิบห้า องศาบริเวณเมืองคังวอนอุณหภูมิลดลงถึงลบ ยี่สิบหก องศาลมแรงทำให้อุณหภูมิที่รับรู้ลดลงไปประมาณลบ สามสิบห้า องศาในบางพื้นที่ เกาะเซจูหิมะตกหนักยกเลิกเที่ยวบินแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เที่ยวบินเกือบ สี่หมื่น คนติดในสนามบินในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเกาหลีใต้เตือนอุณหภูมิบางพื้นที่อาจจะติดลบถึง ยี่สิบห้า องศาจนถึงลบ สามสิบหก องศาขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศรวมถึงคลื่นยักษ์ที่ฮาวายซึ่งพื้นที่อยู่ใกล้ทะเลให้ระวังคลื่นยักษ์ ภาพที่หนึ่งฮาวายสหรัฐอเมริกาคลื่นสูงประมาณ เจ็ดถึงเก้า เมตรซัดเข้าชายฝั่งในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาในขณะที่ผู้ชมกำลังชมกีฬาทางน้ำงานแข่งขันกีฬาประจำปี Lifeguard ช่วย หกสิบสี่ รายและมีรายงานการแจ้งเตือนคลื่นยักษ์หลายครั้งในฮาวายส่วนภาพที่สองนะครับ พายุคลื่นทะเลรุนแรงสร้างความเสียหายให้กับเมืองลิโดอาเรียโน ราเวนนา อิตาลี รวมทั้งในเกาหลีใต้ เกาะเซจู หิมะตก ลมแรง สายการบินยกเลิกเที่ยวบิน ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึง ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับที่阿拉สกา ล่าสุด ยี่สิบสาม มกราคม ชาวเมืองราว ห้าพัน คน ได้สัมผัสกับแสงตะวันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในที่สุด วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้าเป็นเวลา เจ็ดสิบ นาที ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าคืนแห่งขั้วโลก ที่มืดมน หกสิบเจ็ด วันได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์จะค่อยๆกลับมาเป็นปกติ แสงจะเริ่มเพิ่มขึ้นทุกวัน วันละ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนับจากนี้เป็นต้นไป ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ